กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอาอาปะลุงสบายดีเบิดสมองสบอนสบายดีเบิดสุขุสุคน สบายดียามแลงพี่น้อง คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ขึ้นจากลก ยังทันได้ขึ้นเนาะพี่น้องเอ้ยเขายังยังยังลกอยู่ ยังลกกะอยู่ตอนนี้ หกโมงแลงเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังเว้นอยู่ เฮาขึ้นมาก่อน เขาตะแหกพี่น้อง เขาเฮาก็เริ่มเป็นกกเป็นกอเลยเด้ เฮาก็ <coughs> บ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าช่วงนี้ คุมดำนาให้แล้ว ผู้พ่อน้องกัน ยังลกอยู่กับน้องกันกับน้องปีแต่ว่าเฮาขึ้นมานึ่งข้าวแล้วนะเฮาก็สิ ถือโอกาสนี้ถ่ายคลิปสู่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง บ่มีเวลาตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ยัง อีกประมาณ ห้าหกมื้อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิแล้วอันนี้กะข้าวเจ้า กะข้าวเจ้าพี่น้องข้าวเจ้าเฮาสิใส่บ่หลายใส่พอได้กินจักสิบกว่ากระสอบ ส่วนหลาย ก็สิมีแต่ข้าวเตี้ยเนาะ เตี้ยดำเตี้ยแดงเตี้ยขาวเตี้ยเหลือง สิบ่มีข้าวสูงเลยข้าวสูงแต่ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็ใส่นี้ หวานคู่น้อยหนึ่ง พอเอ็นมอดเพิ่นมาลกเอากะ เขากับพวมกำลังเริ่มเขียวเนาะ แต่ ทางโน้นที่ดำใหม่ก็ สีสี เขียวอ่อนๆสีเหลืองๆพี่น้อง แต่แถวนาใหญ่ที่เฮาดำตำอิดก็ งามเลยสวน ยามมื้อแลงเขียดเขียดจีน่าน้อยฮ้องแอกออกแอกออก ตกตกแดดแดดตกตกแดดแดดเถียงกัน แล้วหลายเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแหน่ อากาศดีคัก บ้านนอกพี่น้องเอ้ยบ่มีมลพิษอิหยังหรอก ท้องทุ่งสีเขียว อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิเขียวกว่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยเขาก็สิเริ่ม แบบว่าแตกกกแตกกอ ม่วนที่ดำก่อน พอแอนมอสเฮ็ดได้นะลกถิ่มหรือลกเอาก่อนนี่
ลกหินมัน
บ่มันเค็ม เหมาคนเดียว ไม่เฒ่าเมื่อป้าเลย แล้วเมียเพิ่นได้ลูกน้อย กะเพิ่นบ่พอหน้าเพิ่นเลยมาลกเอา นาใหญ่เขาเริ่มงามเลยเด้อพี่น้องเอ้ย โดนๆจั่งสิมาถ่ายถือโอกาสมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ข้าวเราก็เริ่มเขียวงาม ตอนนี้ก็ หกโมงแลงแล้วก็ยังตะเว็นยังทันได้ตกเด้อพี่น้องยามนี้ นานค่ำแหน่ แต่ละทุ่งก็ อยากแล้วเบิดเลย เหลือก็บ่หลาย ของเราก็สิยังประมาณแต่แถวแถวต้นขามแถวหมู่นั้น ทั้งแต่ตั้งแต่ไร่นายังสิบสามไร่เนาะแล้วก็ตะกร้าอีกสามตารวมแล้วเป็นสิบหกพี่น้องเอ้ย ได้มื้อละสองไร่สามไร่ถ้าไร่น้อยก็ประมาณสี่ไร่ ถ้าไร่ใหญ่ก็สองไร่
เอามาคนมาอันหนึ่ง อันไหนเกมดอกบัวแรงอาจารย์
ปาติ บักหลาได้เวียกพี่ช่างคือกินขนมสบายดีก่อน บักหลาเมื่อห้ามน้ำเด้อลูกเด้อ เอาไปปั้นอ้ายในอ้ายเมื่อยเฮ็ดเวียกให้อ้ายกินแหน่
มาไม่ใส่
ปาดหางแม่นำ ไปใช้ปีไปใช่เลย ปาดกันเฮ็ดอีหลีหรอ มึงดูสภาพน้องกันพี่น้อง
เอามาไม่ใส่
สภาพน้องกัน
เบิดน้ำไอ้กินเบิดไอ้ปล่อยเลย
กะที่ลกได้มือนี่ก็ประมาณร้อยกว่ามัด ให้อ้ายกินแหน่แล้วเมื่อจังเอาอีก
ไอ้ปล่อยเนี่ยถ่ายได้ปล่อยปล่อย
<laughs> ลกนะไหม อย่ามัดและอย่ามัดแล้วบ่แล้ว
ไอ้ปล่อย
ได้จักมัดมือนี่
เขา
เอา เอาให้ดีๆเนี่ยก็เฮ้ย
ไม่ได้กู
ได้จักมัด
ปล่อย
ร้อยปลายนี่แหละรวมเบิดกันได้สามสิบสามสิบปลายไข่ก็ได้สามสิบปลาย ปี
ฮ่าฮ่า
ของห้ามได้จักมัด
เศร้า
<laughs> คือ พอ สาวยืดสาวใหญ่พอน้องกันนั่นสาวยืดสาวใหญ่บ่ได้กล้าน้ำหมู่ดอกเพิ่นไปไถนานำ
ตัวใหญ่
โอ้น้องปีไปแบกแหยงมาเดี๋ยวบัดนี้เฮาสิ
หาใช้
ไปเบิ่งอันนั้นเนาะไปเบิ่งสุเพิ่นสอนกุ้งหากับข้าวแลงก่อนพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวไหม
แบบเขากิน
ไปอาบน้ำซะก่อนไปเร็ว
หลายนะเนี่ย
น้ำบัก กูแซ่บไปส่งกันแล้ว
ปาดติง ท่านั่งน้องกันนะพี่น้องเอ้ยเกือกเอา
มามา
เดี๋ยวจะไปหาอาหารแลงเนาะบัดนี้พี่น้อง
แล้วจังมาลุก
พอน้องกันสิลงสอนกับบัดพ่อแอนมอด
อย่าลืม
ลงไปสอนอยู่น้องเฮาพุ่นเลยพี่น้อง
โคเลยดิ
หากับข้าวกับน้ำก่อน
อย่าลืมหนึ่งเฮ็ดได้
หมากพาง หรือว่าหมากหางนกยูง เริ่มแก่แล้วเด้
ไว้
แล้วลงไป
ขึ้นไปผู้ดึงจะทางพด ก็ใหม่เดินเด้อ
น้ำก็หลายเด้
ไม่ได้
เป็นตาสิได้กินอยู่บ่
ก่อน
อาทีมาลงบางที่
ก่อนแล้วเพิ่นก่อน ไปไม่เป็นไรครบลงมากัน
เอาเลย เอาเลยไม่ปี
ไปเก็บเมียนไปหยัง
ไปเลยเอาเลย กูลงก่อนเด้อ
เบิ่นเบิ่น
แล้วลงก่อน
อย่าลง
สวยลง
ดิลงไปเลยเด้น่ะ ถือห่อขนมอีก
นี่ขึ้นนี่ มันจะเจาะในรถทั้งเบิ้ลน้ำกด
เจ้ามาสอนเจ้าไอ้ยังหมดน้ำก็
เพิ่น บ่หมดละ
โง่นี่ก่อน ฮะ
อ้าวตกขักอะไร
อยู่ในเห็นยัง ตาละบิดบ่ได้เดี๋ยวให้เด้อ
เตาของเฮาก็สิห่างบ่
ยังไง
งัวมาเฮ็ดบ่เฮ้ย
โอ้ยปลากับบ่ใหญ่
พุ่งกับบ่ถือ
นี่ใช่
นั่นเด้อนะเขาลงเขาเลยอยู่
ถือ กุ้งไปยังจังโคโลคิเลเฮ็ดได้ไม่ค้อน
มันเปียกแล้ว
อ่ะทำลงทำลง ว่าว่าแต่ผม
โอ้
ตำหุ่งมกเอาบ่ โลกก็หยิบ
ก็ต้องกูต้องมา
เฮ็ดได้ทางนี้
ขอเถอะขอเถอะ เออเป็นแบบนี้
อ๋อเดี๋ยวมัน
โอ้ ยข้าอะไร
ขาแห้งดิแหงคน
บักว่ากิ้วกูถือกูไข่เตี้ย
มันเบิดคุณภาพมันแล้วจะมันจะปีเลย
มันจะอีกอันเนี่ย
มันเป็นอายุไข่
แต่ปีเดียวอะไรแง่งนี่แหละ
เออเออกูบนมีให้ กูบนมีให้
เอารถจะหอยก็ได้ ขี้คร้านเลือกออก
เอาเลย
บน
เดี๋ยวเมียนใส่แกงหน่อไม้
เออทำไงกูทำหนูกูกับปล่อยเหลือนี่ทำนี่
อันนี้เอาแล้ว
กู
เพราะว่าเขาจะปรุงมัน
ได้อยู่เห็นว่ากันเนาะ
กูปล่อยมีให้
เออ
บ่แม่นว่าสิเว้าว่าบ่ได้แล้วก็สิบ่ได้พุ ได้จักบ่ได้แม่นสิได้แต่แต่กุ้งได้คูแนวได้ฮอดขี้เหงื่อได้อิหยัง
หน่อย หากับจังปล่อยหากับปล่อยหาลองบ่ปล่อยหา
บาดแรกก็ มานเติบ
น้องนำไปมี
ถามหามีหาเคียงแหละ หามันหินแหละ
มันเมื่อยังกับบัดแหละ
เบิ้นขึ้นมานะแม่เบิ้น
อย่างไม่ค่อยเนาะ
กูบริช่างมึงครัวงัววะ
เจอปาก
ไปทางใดอะนะ ไปขึ้นได้ใช่บัดนี้ ในในสวนบ่
สองแล้วครับพี่น้อง
อืม
ไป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 
นี่จะมา
อ่าใครยุบอกอันน้ำลงเท่าแล้ว ทุกอย่าง
เดี๋ยวเราสิเข้าทางนี้
เอาแหละพอกินก็บ่ให้กินมาแล้วได้ขนมมึงก็บ่กินน้ำลายคือกันนั่นแหละ
ต้องว่าเรื่องกัน
อืมอืม
มึงก็คือแหละ
อืม
พอใหม่เดี๋ยวมันเฮากินเด้อ
เข้ามาในสวน
เจ้าเจ้าแล้ว
บ่ได้มาเบิ่งแต่เฮิงเลย สวนที่เราปลูกผักตะกี้เนาะ ป้าดมาพริกกระซุกบ่เลย
หมดแล้ว
เนี่ย เพชรขนาด พริกก็ได้ ซุกก็บ่ได้มีเวลามาเก็บ เบิ่งผักแพรวงามงาม โหระพาเฮาพี่น้อง สวนเฮาก็สิมีผักหลายอย่าง
เบิดอย่าไปก่อน
อย่าเข้าไปห้ามอย่าเข้าไป
เบิ่งไปตู่ก็มี อืมผักพริกเฮา สุกหุ่งอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เวลามาเก็บ
นั่งกินทางกัน
ป้าก็เป็นตักชลาโลเขาท่า
ท่วงไป
ทางนั้นก็พริกคือกัน
มองหน้าจะพบเพื่อนลงมานะ เออลองเบิ่งเนาะจะได้เนาะ เขย่าเขย่า
อ่ะบาทที่สองรอรุ้น ว่าจะได้หรือบ่
เบิ้ลอย่างตามก้นอย่างตามก้นที่กูมาซื้อออก
ไปลิ้นผู้เบิ้ลพูด ไปยัง
คือบักใหญ่ๆนะแม่เนาะฉีกแยงกันนะ อ๋อเถอะนี่จะไปตอง
เยอะแยะบ่ใบตอง
เยอะๆ เบิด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 
เบิ้นออกให้ระบ่าวเฮ็ดลูก
ปลาตายแล้ว
อืมเอาเอา
โอ้ยหมูตายไว้ปานนั้นเออพัน
กุ้งพันนี่ปล่อยเด้อ
กุ้งพันก็มีได้
เบิ่งหนา
<laughs> กุ้งแบบกุ้งใหญ่ๆตัวสามนิ้วมือน่ะดิเพิ่นเอิ้นกุ้งพัน
เออกุ้งมังกรมังดาบ
<laughs> อยู่บ่ไงไปผึกผึก
ปลาปลาซิวแม่พันอย่าหนาไหมปล่อยไหม
เบิ้ลอยากไป
ปลาซิวน่ะลายเห็นบ่ตอนนั้นน้ำท่วมน้องตอนนั้นน่ะ คอยเอาให้ไปให้บักหมิ่นมกนะ
เออนี่ตัวใหญ่เนาะ
ไปสอนเอา
สองบาท
ไป
สองบาทก็ได้หลายเลย
ง่าง่าง่าตะกบลงไป เพราะว่านะ
หัวเจ้าใหม่นะเป็นหัวมึง
สอนดูหวังหวัง
แต่เฮาสิมาหาเฮ็ดเวียกทางเฮือนก่อนเนาะพี่น้อง
ไปเสย
ก็สิได้ ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไป
เบิ้ลมึงอย่ามา
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสมองสุบอน มี ความสุขกายสบายใจนะพี่น้อง สบายดีสบายดี